สวัสดีครับ มอสนะครับจากช่องนักวิ่งมีกล้าม ช่องที่จะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่ง แล้วก็การพัฒนารูปร่างให้ดียิ่งขึ้น วันนี้นะครับมาพูดกันเรื่อง สาม เทคนิคที่จะทำให้เราวิ่งได้เร็วยิ่งขึ้นสำหรับนักวิ่งที่วิ่งมานานแล้วนะครับ ก็คงรู้ดีว่าการซ้อม สอง แบบที่จะทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้น นั่นก็คือ หนึ่ง การวิ่ง interval และ สอง การวิ่ง tempo นะครับ แต่สำหรับนักวิ่งหน้าใหม่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับการซ้อมทั้งสองรูปแบบนี้นะครับ ขออธิบายคร่าวๆง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนนะครับแบ่งความเหนื่อยในการวิ่งนะครับ ออกเป็นระดับ หนึ่ง ไปจนถึง สิบ นะครับ โดย หนึ่ง ก็คือเหนื่อยน้อย และ สิบ ก็คือเหนื่อยที่สุดนะครับ เหนื่อยมาก การซ้อม interval นะครับก็คือการวิ่งด้วยความเหนื่อยระดับ เก้า ไปจนถึง สิบ นะครับ โดยใช้ระยะทางสั้นๆ สลับกับการพักนะครับทำซ้ำ แปด จนถึง สิบสอง รอบ หรือสำหรับนักวิ่งที่วิ่งมานานแล้วอาจจะใช้จำนวนรอบที่มากกว่านี้ สอง ก็คือการวิ่ง tempo การวิ่ง tempo ก็คือการวิ่งที่ระดับความเหนื่อยตั้งแต่ แปด จนถึง เก้า นะครับ เป็นการวิ่งที่ระดับความเหนื่อยนี้ต่อเนื่องตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง สี่สิบ นาทีนะครับสำหรับนักวิ่งที่วิ่งมานานแล้วก็เหมือนเดิมครับ อาจจะใช้เวลาวิ่งต่อเนื่องที่นานกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ลองซ้อมมาแล้วทั้งสองแบบนะครับ ทั้ง interval และ tempo รู้สึกว่ายังไม่พอใจในความเร็ว อยากจะวิ่งเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ วันนี้ก็มีมาให้ สาม เทคนิคนะครับ ที่จะทำให้เราวิ่งได้เร็วยิ่งขึ้น เทคนิคที่หนึ่งนะครับก็คือการ drill การ drill เนี่ยถ้าให้พูดความหมายง่ายๆเลย มันก็คือการฝึกกล้ามเนื้อแยกส่วนนะครับ เพราะว่าในการวิ่งหนึ่งครั้งเนี่ยเราใช้กล้ามเนื้อขาหลายส่วนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะโพก ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง น่อง หรือไม่ก็เอ็นร้อยหวายนะครับ การฝึก drill มันก็จะเป็นการที่เรานั้นได้นำกล้ามเนื้อในแต่ละส่วนมาฝึกแยกนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น การฝึกเข่าต่ำนะครับ การฝึกเข่าต่ำก็จะเป็นการยกเข่าขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะครับ ส่วนที่จะสัมผัสกับพื้นก็จะเป็นปลายเท้านะครับสำหรับมือใหม่อาจจะเก็บมือไว้ก็ได้นะครับ การฝึกเข่าต่ำเนี่ยก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อน่องอย่างนี้นะครับ เป็นต้น หรือจะเป็นการฝึกเข่าสูง การฝึกเข่าสูงก็จะเป็นการยกเข่าขึ้นมาสูงกว่าท่าเข่าต่ำเล็กน้อยนะครับ เข่าก็จะอยู่ประมาณเอวนะครับ เก็บมือก่อนนะครับ ส่วนที่จะสัมผัสปลายเท้าก็ส่วนที่จะสัมผัสพื้นก็จะเป็นปลายเท้าเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นท่าเข่าสูงเนี่ยก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านั่นเองนะครับ วันนี้ท่าดิวที่เราจะมาแนะนำก็จะมีทั้งหมดสี่ท่าพื้นฐานนะครับ ที่ควรจะทำให้ได้นะครับ จริงๆแล้วท่าดิวเนี่ยมีเยอะกว่านี้อีกมากนะครับ แต่ทำแค่สี่ท่าก่อนก็พอ แค่นี้ก็หอบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูสี่ท่าว่าจะมีอะไรบ้าง
Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh.
Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest.
เฮ้ยเหนื่อยสำหรับการดริลนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่อาจจะใช้วิธีการดริลไปข้างหน้าสัก สามสิบจนถึงห้าสิบ เมตรก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเดินกลับ หรือถ้าคนไม่มีพื้นที่ก็สามารถดริลอยู่กับที่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองดริลไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองดริลไปข้างหน้านะครับ แล้วก็สลับกับการเดินกลับมานะครับ เอาเป็นท่าเข่าสูงแล้วกัน สมมุติว่าได้ระยะ สามสิบจนถึงห้าสิบ เมตรแล้วนะครับ เราก็เดินกลับมา แล้วก็เริ่มต้นดริลในท่าต่อไปนะครับ ฝึกแบบนี้บ่อยๆนะครับ ช่วยให้วิ่งได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอน เทคนิคที่สองนะครับ ก็คือการวิ่งขึ้นบันไดนะครับ การวิ่งขึ้นบันไดเนี่ยเป็นการวิ่งสู้กับแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะเราจะต้องวิ่งต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยมากขึ้น แล้วก็ต้องใช้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเรากลับมาวิ่งทางราบปกติ เราก็จะรู้สึกว่ามันสบายขึ้น เราก็จะสามารถที่เพิ่มแรงเข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเข้าไปได้ดียิ่งขึ้น มันก็จะทำให้เรานั้นวิ่งได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ การฝึกวิ่งขึ้นบันไดนะครับ ให้หาบันไดที่มีความยาวสัก สามสิบ ไปจนถึง หกสิบ ขั้นนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นสลับกับการเดินกลับลงมานะครับ ทำซ้ำแปดจนถึงสิบห้ารอบนะครับ ลองดูสักหนึ่งรอบนะครับ วิ่งขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องใช้ความเร็วที่สูงมากนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอันตราย ไปนะ บอกว่าเดินลงเนี่ย สำหรับคนที่ไม่มีบันไดนะครับ เอ่อ สามารถใช้เนินก็ได้นะครับ โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะมีเนินอยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมชอบเนินมากกว่านะครับ ที่นี่ก็มีนะครับเนินนะครับ แต่เนินที่นี่ค่อนข้างชันนะครับ ไป ฝึกวิ่งแบบนี้นะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง รับรองว่าคุณจะไปวิ่งได้เร็วยิ่งขึ้นแน่นอนครับ ต่อไปเป็นเทคนิคที่สามนะครับ ก็คือการกระโดดขึ้นกล่องนะครับ หรือถ้าไม่มีกล่องก็สามารถหาพื้นที่ที่สูงขึ้นมาระดับเหนือหัวเข่าไปจนถึงเอวนะครับ การกระโดดขึ้นกล่องจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อกระตุกเร็วได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตให้ดู อ่าสมมติพื้นที่ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่สูงมาก เพื่อนๆอาจจะหาพื้นที่ที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการกระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ก้าวลงมานะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปอีก แล้วก็ก้าวลงมานะครับ หาพื้นที่ที่มีความมั่นคงกว่านี้นะครับ กระโดดขึ้นไป แล้วก็ก้าวลงมานะครับ วิธีการฝึกของผมนะครับ ผมจะกระโดดทั้งหมดสามรอบ โดยที่รอบแรกก็จะกระโดดจนหมดแรงเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น รอบแรกผมกระโดดได้ทั้งหมด สามสิบ ครั้ง แล้วผมก็เหนื่อยจนหมดแรง ก็ไปพักสัก สามถึงห้า นาที แล้วก็มากระโดดรอบที่สองอีกนะครับ จำนวนครั้งอาจจะลดลงเหลือ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ยี่สิบแปด ครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็พักจนหายเหนื่อย สามถึงห้า นาที แล้วก็มากระโดดต่อเซตที่สามเหมือนเดิมนะครับ ทำแบบนี้นะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้เห็นผลได้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมนวดพื้นให้เรียบเลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคที่จะทำให้เราวิ่งได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่องนักวิ่งมีกล้ามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีช่องทางการติดตามนะครับ จาก Facebook แล้วก็ ไอ จี นะครับ ฝากไปติดตามด้วยนะครับ จะได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่ง แล้วก็การดูแลรูปร่างนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ